กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะฮะเซิร์ฟ Japan นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาอีกแล้ว แต่ไม่รู้ว่า คราวนี้ผมจะดวงดีเหมือนคราวที่แล้วที่เปิดซอมบี้แมนหรือเปล่านะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเปิดซอมบี้แมนก็สามารถย้อนไปดูได้นะ เดี๋ยววันนี้มาเดี๋ยวผมเข้าพี่ด้วงกันเลย นี่ครับพี่ด้วงมาฮะวันนี้ เนี่ยคือผมมีตั๋วทั้งหมด1 2 3นะ ไม่รู้ว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่า แต่คราวก่อนเนี่ยผมเสีย ตั๋วซอมบี้แมนตัวดำเนี่ยประมาณ122หรือ21ผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นะ ก็น่าจะ122ใบนะฮะ มาคราวนี้ผมจะลองเปิดดู ซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าฮะ จากคราวที่แล้วผมเปิดกาชาเปิดกาชาซอมบี้แมนพลังผมอยู่ประมาณ1,400,000 1,490,000นะล้านห้านั่นแหละ ตอนนี้อัปเดตมาเป็น1,750,000นะฮะ ขึ้นมาประมาณ250,000นะ ก็คือว่าไวอยู่นะ ประมาณเวลาประมาณเดือนกว่าหรือเดือนหนึ่งนะฮะ นี่แล้วตัวละครเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ฮะ ตัวละครที่พลังเยอะที่สุดในทีมผมก็คือ ทัตสึมากิฮะ ราคา เอ้ย ไม่ใช่ราคา พูดผิดอีกแล้ว พลัง305,000กว่านะฮะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นหน้ากากหวาน แทงท็อป แล้วก็ราชาใต้ดินฮะ แล้วก็บีสคิง แล้วก็ซอมบี้แมนฮะ ซอมบี้แมนที่พลังน้อยก็ไม่ต้องสงสัยฮะ เพราะเราแบบไม่ได้เอาการันตีมา180ฮะ เราแบบได้ตัวหนึ่งเราเลิกอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยอยู่แค่3ดาว คือทีมที่ผมจัดอะ ตอนแรกกะจะเอาด้วงลงฮะ กับ ดาร์กชายฮะ แต่มันดาวมันน้อยไปฮะ แล้วมันไม่สามารถอัพเป็นดาวม่วงได้ด้วย ผมก็เลยแบบ ยังไม่เอาลงนะ ยังเอาแบบดีบีสคิงกับ หน้ากากหวานเอามาลงแทนนะ ก็คือมันยังช่วยได้อะ แต่ตอนนี้ผมต้องการแบบ เอาด้วงมาลงอะ ประมาณนี้ มา ผมว่าเราเปิดกันเลยดีกว่าไหม นี่ แล้วก็คราวนี้มีเขาเรียกอะไร กระบองเหล็กมารีรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งกระบองเหล็กเนี่ยผมไม่แนะนำให้คนที่เล่นเซิร์ฟเนี้ยสุ่มนะ เพราะมันเป็นตัวตก meta หรือใครที่ปั้นโหดๆมันก็ไม่เชิงตก meta หรอก ถ้าเกิดใครปั้นโหดๆมันก็คือเก่งจัดเลย ก็คือก็ได้อยู่ สำหรับคนสายฟรีผมไม่แนะนำให้สุ่มแล้วกันนะ มา เรามาดูกันเลยดีกว่า รอบแรกดีไหม จัดเลย รอบแรก 7ใบฮะ คืออีกอย่างเนี่ยผมเคยเปิดกาชาแบบ pick up เนี่ย เป็นตัวกีริวกันชุบนะ ผมสุ่มเล่นๆนะ เพราะเห็นมันใช้แค่7ใบ ผมสุ่มรอบเดียวได้เลยนะ ผมว่าดวงผมต้องมาดีกว่า ไป ลุยกันเลยดีกว่า let's go สุ่มไป1ใบแรกครับ let's เอ้ย 7ใบ เอ๊บ จังหวะนี้ฮะ ฮึบ มาเลยผม โอ้เซนชาไป1ที แล้วก็ง้างหมัดมาตรงกลางแล้วก็ง้างไปครับผมจังหวะนี้ บ้อง อึ๊บ เฮ้ย อุ้ย มันจ้าซะเหลือเกิน โอ้โห ม่วงมาฮะ ม่วงมาตัวแรกฮะ SR ตัวแรก โอ้โห กอริลล่าฮะ มา อีก10ใบฮะ ไป คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เรามาเปิดกาชาขำๆเอานะ เพื่อดวงดีได้ด้วงอะไรประมาณนี้ โหเซนชาเห็นกางเกงในซานตามะอีกรอบหนึ่งฮะจังหวะนี้ไปไงง้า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 งโป้ง เออ พีด SR มาอีกรอบฮะรอบนี้มา2ตัว เอาหน้ากากหวานมาก็ได้อยากปั้นอยู่ ไม่มาเตียสปริงมาแตงมา ผมว่ามันต้องออกสักตัวแหละโอกาสตั้ง 0.4% เลยนะท่านผู้ชม คือขอออกสักตัวเนี่ยผมจะได้เอามาลงทีมฮะ3ดาวผมก็เอามาลงทีมได้นะไปสิเขาเรียกว่ากดทีเผลอ ทีเผลอได้เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วไม่ได้เจอกันสักทีไปโหจังหวะนี้ง้าง ง้างกดเบาๆปึ๊บปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยยังไงฮึบ อุ้ยทองมา เฮ้ย บิสคิง เฮ้ย บ้าบงเพิ่ง30ใบเองนะ27ใบฮะ ผมขอด้วงเหอะ โอ้โห ราชาใต้ดินน่ะ โอ้ราชาใต้ดินออกเฉยเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยเฮ้ยแต่มันออกไวไปไหม มาเหรอแล้วเลขการันตีราชาใต้ดินมันเท่าไหร่เองอะ 0.9 ไม่ใช่เหรอ มาได้ยังไงเนี่ย ไหนนี่ไง มายังไงเนี่ยราชาใต้ดิน 0.9 เองนะเว้ยเอ้ย 0.1 เองนะ บ้าบอ ไหนดูก่อน งั้นผมปั้นเลยแล้วกันตอนนี้ถึง5ดาวแล้วนะ5ดาวสักทีโอ้โหหลังจากผมปั้นมา เกือบถึงปียังวะก็น่าจะประมาณครึ่งปีนะ5ดาวเรียบร้อยฮะ5ดาวนี้ก็จะบวก passive ในการแบบไล่โจมตีเมื่อติดเผาไหม้แล้ว นี่ครับผมเปิดไป นี่เย็ดเคโคตรหล่อเลย5ดาวแล้ว5ดาวพลังขึ้นมาผมนิดนึงนะไม่เยอะ โอเคโอ้โหคือแบบผมไม่ได้ต้องการไง คือผมเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยผมก็ทำราชาใต้ดินขึ้น5ดาวเลยแล้วไง แล้วเสือกมาอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้จบเลย มาสุ่มอีก เนี่ยแต่คราวนี้ผมไม่ได้เหมือนเอาแบบซอมบี้แมนนะที่แบบสุ่มเสร็จแล้วได้ตัว SSR ผมจะเลิกนะอันนี้ผมสุ่มจนหมดเลยนะฮะ ไป อีก10ใบฮะ ผมว่ามันต้องออกอีกรอบอ่ะเพราะตั๋วผมเหลือนะ90ใบ ฮึบง้างออกจากวันนี้ครับไปแล้วผ้าคลุมไซตามะออก เฮ้ยโอ้โหไม่มา SR มา ตึงเติงเติงโอ้โหสมายแมนอะสมายแมนนี่ผมสามารถปั้นเป็น6ดาวม่วงโอ้6ดาวทองได้เลยนะ ไปอีก ไม่กดไปเลยฮะตอนนี้เหลือ80ใบกดไปแล้วเหลือ70ใบ ง้าง ง้างยังไงผมเริ่มร้อนแหละเริ่มร้อน ไป ถ้าเกิดถามว่า อุ้ยค้างอีกแล้วตกใจฮะ ถ้าเกิดถามว่า120 123ใบเนี่ยเก็บนานไหมผม วันหนึ่งอะได้ประมาณ 2-3 ใบนะ สำหรับตัวแดงเนี่ยหายากนะ ไปครับผมก็ตีเผื่อก็ค่อนข้างหายากนะครับ ถ้าเกิดใครจะสุ่มก็ผมแนะนำให้เป็นพิกอัพเหมือนกันนะอย่าไปสุ่มแบบ พวกตู่ธรรมดาเอ้ยตู่อะไรเนี่ยตู้ธรรมดาเลยนะ ปุ๊บ ฮึบจังหวะนี้ครับผมไซตามะกระโดดไปช่วยจีนอสจีนอสยังไง เห็นมันชอบสว่างบ่อยอะผมตกใจนึกว่าไป S S N R มาอีกรอบ โอ้โหตัวนี้ฮะเย็ดเคซิกแพคเป็นซิกแพคเลยว่ะ เหลืออีก66ใบ66สาธุ66ฮะไป ยังไงมันต้องออกตัวหนึ่งครับผมว่านะ มากดเบาๆกดเบาๆกดเบาๆปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยไปเลยไปจังหวะนี้ง้างปึ้ง ฮึบ เฮ้ยมันสว่างอีกรอบ สว่างหลายรอบเกินไปแล้ว ตึบจีนอส โอ้ยหน้ากากหวานสวย สวยงามพระราม8โอเค ยังไงดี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  ฮึบเขาเรียกว่ากดเร็ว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 เลย จังหวะนี้เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแสงแบบนะผมว่ามันตาไม่ฝาดตานี้แหละมาครับผม S S R ไป กระโดดไปแล้ว ฮึบSR อีกรอบหนึ่ง สภาพ เออยุงโอ้โหทำไมตัวมันสูงอย่างวะยุงเนี่ย เฮ้ย เปิดอะไรเนี่ย โอเค เหลือ46ใบฮะผมขออีกสักตัวขอด้วงอ่ะผมจะได้เอาลงทีมสักทีละ จริงผมเห็นเซิร์ฟผมเนี่ยมีด้วงที่โหดสุดก็คือด้วง5ดาว5ดาวนะ5ดาวเหลืองครับ คือแบบมึงปั้นได้ยังไง <laughs> ปึ๊บ ไปแล้ว จังหวะนี้SR อีกแล้วฮะ ไม่มาแน่เลย เฮึบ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  สปริงมาแต่ อีก36ใบฮะ ไปกดเลยแม็กนัม Let's go มาแล้วเมืองจะถล่มครับ รู้สึก ที่ไซนามะช่วยเมืองนี้ไว้แต่เมืองนี้ก็ไม่รอดอยู่ดีนะโดนถล่มนะรู้สึกเป็นเมืองอะไรเมืองบีหรือเปล่านะไม่แน่ใจฮะ ฮึบไม่มาว่ะ ช่วงนี้ SR ตัวเดียวออกบ่อยเลยนะ คือปกติเนี่ยผมสุ่มเนี่ยจะได้ SR 2ตัวขึ้นไปนะ เหลือ26ใบครับ ท่านผู้ชมช่วยผมด้วย ฝากกดไลค์ฮะ ผมว่ากดไลค์เนี่ย rate การันตีมันจะออกเร็วฮะ ไปแล้วผมกดทีเผลอจังหวะนี้ฮะ ไซตามะไซตามะมึงช่วยจีนอสก่อนเร็วปู่สิวแวงจะตายแล้ว ไปเร็ว ฮึบ ฮึบSR ออก2ตัว โอ้โหยุงกันหน้ากากหวานสวยฮะ10ใบสุดท้ายฮะ โอ้ผมกะจะแบบมี feel แบบ อัพตัวละครให้ท่านผู้ชมดูอะไรเงี้ยไม่คงไม่มีแล้วล่ะ ออกไป1ตัวผมแห้วเลย เมื่อกี้เห็นมันเครื่องหมายตกใจผมนึกว่าฮาชูล่าเปิดโหมดฮาชูล่าอะไรประมาณนี้ ฮึบ ตัวท้ายละโอเคมันไม่น่ามาแล้วล่ะ โอเคฮะมันไม่มาแล้วฮะ เติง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 จบฮะ งั้น เหลืออีก6ใบใช่ไหม เหลืออีก6ใบผมว่าเรา เอาให้มันอีกใบหนึ่งแล้วกันนะ ผม ทำ quest กัน ทำ quest ให้ได้อีกตัวหนึ่ง โอเคครับผมแล้วเราก็ซื้ออีก3ตัวฮะให้มันครบ10ใบ โอเค ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ตัวเกมนี้เดี๋ยวถ้าเกิดด้วงมันยังไม่3ดาวผมก็ยังไม่เอาลงเหมือนเดิมฮะหน้ากากหวานก็ยังใช้ได้อยู่ ไหนตัวซื้อตรงไหนเอ่ยนี่3ใบฮะ โอเคได้3ใบละ มา กดเลยฮะไม่ต้องสนใจฮะเราไม่หวังอะไรละ ไปแล้วฮะจังหวะนี้ครับผมขอภาคมันมาอุกกาบาตกำลังจะมาชนหน้าไซตามะไซตามะตะโดดไปไปไป เฮ้ย สภาพ แตกฮะจบครับผม โอ้โห ไอตัวนี้มาทำไมบ่อยๆเนี่ย จบครับเฮ้ยอันหนึ่ง180โอ้โหอีก50ใบ อีก50ใบนี่ กี่เพชรวะ ท่านผู้ชมอย่าเลย อีก50ใบนี่คือ10,000เพชรฮะ ค่อนข้างจะจุกเลย งั้นเอาเป็นว่าผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะคือตอนแรกอะผมกะจะแบบพอได้ตัวมันมาเนี่ยจะเอามาเนี่ย อุตส่าห์รอฮะปกติผมไม่เคยเหลือนะผมเข้ามาตอนเช้าคือผมต้องกดนะ ตอนนี้คงเป็นได้แค่ฝุ่น <laughs> ไม่น่าเลยอีราชาใต้ดินมึงมาทำไม ด้วงผมก็คงจะไม่ได้ลงทีมนะ แต่เนี่ยน่าจะได้ลงนะ ว่าน่าจะได้ลงอยู่ โอเค งั้นเราไปทำดาร์กชายแล้วกันนะ โอ้โคตรเศร้าเลยว่ะท่านผู้ชม งั้นเอาเป็นว่าครับผม เอาเป็นว่ากี่รอบละ <laughs> งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วผม บ๊ายบายฮะ นี่หล่อๆเท่เลย